ครับสวัสดีครับวันนี้มายามตุ้มนะครับกับจานเต๋อ ยามไปแล้วครับลูกหนึ่งครับนี่เต็มเรือเลยครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับ นี่ครับ ตัวโตๆทั้งนั้นลูกเดียวครับจานเต๋อ ได้ครับ
ตรงนี้เน่า ตุ้มเน่าครับ
ตุ้มเน่าลูกนี้ครับ ลูกนี้น่าจะมีตัวหน่อยนะครับ
ตุ้มเน่า
ลูก
ติดอยู่ครับ
ส่องดูสิมีกี่ตัว
กำลังเข้าครับ
โอเคได้อยู่ครับวันนี้สองลูกก็ได้แล้วครับ หกเจ็ดโลแล้วครับสามลูกครับ มัดไว้ข้างเรือก็มีครับนั่น
เอาออกไม่ได้ครับ งาหักครับ
นี่ครับ นี่คือลูกแรกครับปลา นี่ครับ ปลาล้วนๆครับ นี่ครับไซส์ สองตัวโลครับ นี่ตัวหนึ่งครับตัวใหญ่ๆ นู่นมีคนยกยอนู่นนะครับพวกกันนู่นนะลอยคออยู่นู่นนะครับ
คนยกยอมานะครับลอยคอมาแล้ว
ยามต่อครับนู่นครับของจันเต๋อลูกที่สี่ครับ นี่ครับปลาจานเต๋อได้แล้วครับถุงหนึ่งครับ ปลาใหญ่ๆเลยครับวันนี้ นู่นครับตุ้มครับ
ยายเข้าไปพวกว่ามันติด ถ้าติดกับคณะลุงนี่ติดกับเขา
จานเต๋อบอกปลาเข้าแล้วครับปลาใหญ่เข้าครับ
เราไปเบิ่งลูกนี้กันแล้ว
เอาไว้ทีหลังลูกนั้นไว้ทีหลังต้องโค้งไปทางนู้น นี่ครับถึงแล้วครับ
ผมเรียกครับ ผมแฟนนะ
ตุ้มจานเต๋อครับ
เดินกลางวงเพี้ย
นี่ครับ มังยามครับลูกนี้ วันนี้จานเต๋อลาบลอยแล้วครับวันนี้ได้เยอะแล้วครับ
อันนี้ก็เป็นคือกันนะครับ
มีเปล่าครับลูกนี้ โอ้มีครับ
นี่ก็เป็น
ดินดงดังดงดังแล้วครับ
โอ้นี่ประมาณยี่สิบตัวปลาเล็กครับ
ไหนดูสิ
ปลาเล็กปลาเล็ก
โอ้ลูกนี้ ไม่เห็นไม่เห็นครับไม่เห็น มีตัวครับ เยอะเลยครับ ต้องเทครับอย่างนี้
ปลาเล็กครับ ลูกนี้ปลาเล็ก
ลูกนี้ไซส์ไปย่างครับ อาจารย์เต๋อบอกว่าวันนี้ปลาเข้าดีครับวันนี้ลาบลอยครับค่าเบียร์
มานะครับ วันนี้มันมานะครับ
เย็นนี้ครับ อ่านี่ครับใส่ไปย่างครับลูกนี้ โอเคครับเดี๋ยวดูลูกต่อไปครับ
เดี๋ยวดูหน้ากันครับ
อ่านี่ครับ ตุ้มยักษ์ครับลูกนี้ตุ้มยักษ์ ตุ้ม
ไม่เท่าไหร่นะครับตุ้มนี้
ตุ้มยักษ์จันนาครับ อาจารย์นามมอบมรดกให้จันเตอร์นะครับ
ตุ้มยักษ์นะครับตรงนี้
จันนาบอกว่ากินปลามาแล้วครับลูกนี้ร้อยห้าสิบโลครับ ใช้รถคีบคีบขึ้นเลยครับ
ดูรังปลานะครับ มีหรือเปล่าครับ น่าจะติดอยู่นะครับ ยกไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยว ลองมีนะครับ
นี่ครับใส่เรือครับลูกนี้
อาหารเน่าด้วยนะครับ
ต้องเปลี่ยนอาหารครับ
ใส่เรือดิ
อืมเอาใส่เรือ จกเอา <laughs> มันใหญ่โพด
อาหารเน่านะครับ
ต้มยักษ์แล้วลูกนี้ใครซื้อก็ไม่ขายครับลูกนี้ เขาเรียกลูกคูครับลูกนี้ อ่าครับมีตัวครับบุญบาปครับวันนี้ มีตัวใหญ่ด้วยครับวันนี้ โอเคครับ
ไม่ได้นะ
เดี๋ยวดูลูกต่อไปดีกว่าครับลูกนี้พอได้ครับ เอาตัวใหญ่มาให้ เอฟ ซี เขาดูหน่อยสิ อันนี้ต้องการไซส์ปลาส้มครับมีออเดอร์ปลาส้ม เยอะดูครับอันนี้ สนใจสั่งได้นะครับปลาส้มครับสูตรแม่ตะเคียนครับ แม่ตะเคียนบอกเอาไปเด้อลูก เฮ็ดแล้วรวย ใส่ปลาส้มครับ